อ่ะ เป็นได้ไง จำได้ปะ
จำได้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 
อืม
สอง สี่ จำได้ปะ
จำได้
หูปะ
อืม
เหยียบไปเลย
อืม
เหยียบไปเลยอือ
อย่าปาก
หืม
อย่าปาก
อืม
วันนี้มาตามแนวทาง ปู่ฤาษีครับผมเนาะ
นี่แหละมืดค่ำก็ยังได้อุตส่าห์มาเนาะ
อืม
อืม
อ่าว่าเอา
อย่างนี้แล้วก็
ลำบาก
เอาตามอยู่กับภูมิ
เผื่อเอฟ ซี พ่อ
อืม
อ่า
นี่แหละ
ภูมิไร่ภูมินาพี่น้องเนาะที่นี่เคยให้สองตัวบนสองตัวล่าง เนาะ เคยให้ถูกมาแล้ว เนาะนานๆถึงจะมา เยี่ยมมายามภูมิเพิ่น
อืม
แต่ถ้าถึงว่าปู่บ่นัดก็บ่มา
อืม
โอ้อันนี้คือปู่เพิ่นนัดให้มา
ปู่นัดสงกรานต์
โอ้
อืมครับ
แล้ววันนี้เราจะนัดตอนไหนเราก็จะบอกไว้อีก
อืม โอ้แต่ว่าตอน
บ่แม่นว่ามาแล้วก็มาเอาอีกบ่แม่น
อ่ามาซ้ำมาไม่ไม่ไม่ได้
บ่ได้ เออ
แต่นี่คือภูมิปู่เพิ่นไปนัด
อืม
ให้มาหา
มาหา
อ่า อืมช่วงสงกรานต์
อ่าส่งสงกรานต์
อ่าครับผม
ถ้าจำบ่ผิดบ่ผิดหรอกแม่นบ่
อืม
ปู่บอกว่าให้มาตอนสงกรานต์
อืม
ครับผม
อ
การปีใหืม่
ม
ปีใหม่
น่าปีใหม่ไทย
อ่าปีใหม่ไทย
แล้วก็มาแล้วก็จะบอกพร้อม
โอ
อืมค้รับ
อืม
เพื่อให้ คือบ่ให้พร่ำเพรื่อ
อืมบ่บ่ให้
อืม
แล้วก็
ลำไร
ก็บอกให้ได้มารบกวนตลอดบ่แม่นบ่เอา
อื
ครับ
ม
มันวุ่นวาย
เพิ่นสิไปอนุญาตเอง
อืม
อ๋อต้องเอาต้องขอครั้งเดียวไม่ให้ต้องมาบ่อย
อืม
อืม
อ่าเพราะนานๆให้ให้ทีนึงก็ให้เจ๋งๆไปเลย
เออให้ต้องถูก
อืม ให้ต้องถูก
ครับผม อืม
อืมอ่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ อืม มนต์เด้อปูเด้อ นี่น้องล่ะพี่น้อง อืม
อืม เอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม โอ้
เมียเนาะหมดเนาะ อืมสองสอง
อืมไม่อืม
สองสี่ สองสี่ โอ้ สองสี่ศูนย์
อืม
โอ้ ครับพี่ซี่ครับถือเกลียวท่านว่า
อืม บน
บนสองสี่ศูนย์
โอ้เอาสามตัว
อืม
ปูให้สามตัวพี่น้อง
อืม
อืม
เห็นไหม
หืมนี่ไง
ล่างล่างล่างพันนี้บ่ สองตัวล่าง
อืม
อืมเห็นเนาะ อย่างไรเนาะสองตัวล่างเนาะบัดเนาะ สองสองบ่
อืม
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 อืม เนี่ยเนาะบัดเนาะตีบ่ออกคันว่าสองสอง
อืม สี่เฮือนบอกปู
สี่
อืม
สี่สอง โอ้สี่สองล่างครับพี่ครับผม
โอ้ อ
อืมื
มโอ้ ป้าตัวได้ทั้งบนทั้งล่างปูเอ้ย
อืม
หืม
อืม
หืม
โอ้
ไปแล้วบ่
สอง
หืม
สี่ศูนย์บนสี่สองล่าง
แม่นบ่ล่ะพอ หืม เห็นเป็นยังไงเนาะบานนี่
เออ
เอาปูที่บ่บอกเป็นตัวแล้วเนาะที่จะให้แปลปริศนาเนาะ
เออ
มันสิแม่นบ่ล่ะปู มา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 
มามาเข้ามา มาถามปูดูเป็นยังไง
นั่งไปอยู่ไกลเห็นบ่เห็นบ่เย็นนี่
เออ เห็นบ่อยู่ไกลๆ
อืมปูเพิ่นสิ ที่บ่เขียนให้รถปู
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาอืม
เอามามาเพิ่นสิอันนั้นให้เจ้าของหน้า
อืม
ปาดโธ่
สอง สี่
อ่ะ เป็นได้ได จำได้บ่
จำได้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 
อืม
สอง สี่ จำได้ปะ
จำได้
หูวะ
อืม
เหยียบไปเลย
อืม
เหยียบไปเลยอืม
อย่าปาก
หืม
อย่าปาก
อืม
นอนกันย้อนว่าย่อปากแล้วมันบ่ได้ย้อน
อืม
หูดได้คักได้เนี่ยแต่หูดปาก
อืม
อืม
โอ้ได้มาแล้วพี่น้อง
อืม
ได้แล้ว
เป็นยังไงพอ
โอ้กับตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัว
โอ้ย เลขตัวเดียวเลยทั้งบนทั้งล่างเลยติ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลขตัวเดียวไหม
หืม
อืม ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเลขตัวเดียวบัดนี้
อืม แม่นบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นจังได
เออเห็นเป็นยังไงครับ
เนาะมาแป๊บเดียวมาไว
เออไปไวมาไว
ไปไวมาไว
บ่ลำไรกับคนหรอก
โอ
โอ้
มันอยาก
อืม
ลำไรกับคนเนี่ย
อ
เอาครับพี่ครับผม
ื ม
อยากได้ก็ซื้อเอาสองสี่
เออสอง
โอ
อย่า
้
สี่
ปากมึงอย่าปาก
อืม
อืมก็มึงอย่าปากก็จะว่ามึงบ่ได้อยู่นะ
อืม
เออ
อืม
เอา เอฟ ซี ครับผม ได้แล้วเนาะครับเนาะ
อืม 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 เอ้ปู
ครับ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ไปไวมาไวครับ เอฟ ซี ครับผม สองสี่ศูนย์ สี่สองสองสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ลำลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อืม โอ้ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วเก็บ
ไปเก็บบ่ทันเลย
เก็บพอทันเลย
เอาเกือบไปอยู่ไสล่ะ
อืมอ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮะ
เราจะไปทันบอล
อืม
โอ้
อืม
มาเร็วเด้อ
อ่า
อืมเอา
พิจารณาเอา
ครับผม
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไป
อ่ะ อืม เป็นยังไงเป็นยังไงพี่น้อง อืม
เห็นกันบ่
อืมเขียนกันบ่เนาะ
เห็นกันบ่ครับ
เขียนมาแล้วอยู่พี่น้อง อืม
บ่ทันได้แล้วอยู่ไปแล้ว
มาแล้วอยู่ให้มันไปละ
ครับ
อืม
ตั้งกล้องแทบบ่ทันบัดมากก็ได้
อืม อืม
บัดไปก็เขียนแทบบ่ทัน
ปูสาดน้ำเด้อปูสาดนั้นหน้าบ้านเลยน้ำเย็น
อืม อืม
หน้าบ้านนะครับ
เอาพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่าสองสี่ศูนย์ นะก็
สองสี่ศูนย์เม็ดเดียว
อ่ะ
ตาเหรียญสองตัวกับสองศูนย์สี่ศูนย์
อ่ะ
โอ้สองศูนย์
สองสี่เท่านั้นแหละครับบ่หลายดอก
สองศูนย์
ฮึ
สองศูนย์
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 โอ้
ศูนย์ครับสองศูนย์
สองศูนย์
โอ้ โอ้
เดือนนี้เกิ้ง
ฮึ
นั่น
สองศูนย์
โอ้
ศูนย์ครับพี่ผม
อืม
สองศูนย์สองสี่ โอ้
โอ้
บอกไปมันจะดัง
โอ้มันสิดัง
โอ้
เดือนนี้เกิ้ง
เดี๋ยวปากแห้งมันสิดังว่าท่านครับ
อืม อืม เอาพี่น้องเนาะปูกระซิบมา
ครับผม
ก่อนสั่งได้ แล้วปากแข้ง
กลับละกลับละกลับละกลับบ้านกลับเมือง
อ่ะ
ปากแห้งมันสิดังว่าท่านครับพี่ครับผม
อืม อืม สองศูนย์
ไปจะได้ข้างล่าง ไปจะได้ข้างล่าง
หืม
เอาที่วันนี้มาตอนมากครับ
นี่แหละที่เขาเลย
ยางบ่ท่านครับ
หืม
นี่แหละที่เขาเลย
อืม เอามาคือก่อนคือว่าอยู่นี่
นั่นแหละที่เขาพดไง
โอ้ อ๋อแต่ว่าเขาส่วนอยู่ไสก็ได้
อืม
เขาเขาส่วนอยู่เฮียนเนาะ
อืม
ไป
เอาอย่าลืมสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
คัน
อืม
คันน้ำมันต์ของเงิน
ตัดเอาครับตัดเอา
จ้ะ อ่ะ
คือต้อง
สอง
มีมีเด็กแค่สามตัว
มุ่ง
อ่าสองสี่ศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์สองศูนย์
ครับ
แล้วก็สองสี่สี่สอง
แมนแมนครับมีเด็ก
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
บ่เอาสี่ศูนย์บ่เอาสองศูนย์
ฮะ
เอาสองศูนย์
เอาสองศูนย์เหรอปู
สองศูนย์
สี่สี่ศูนย์บอกบ่ปู
โอ้
บ่
ห่วย
แขนแขนได้ตัวขนาด
สองศูนย์
เน้นสองศูนย์พี่น้อง
สองศูนย์กับสองสี่เนี่ย
อืมอืม
โอ
โอ้
้
เพราะว่าสองตัวบนสองตัวล่างว่าท่าน
นั่นแหละ
อืม
สองศูนย์กับสองสี่ด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม
โอ้ อ้าว ชัดเจนนะพี่น้องเด้อ เน้นไปที่สองศูนย์แล้วก็สองสี่ อืม อ่ะเนาะ ตามนั้นพี่น้อง
ตามนั้นตามนั้นครับผม
อืม นะ ฟังกันชัดๆ
เคยได้ยินบ่
หืม
อีเป๋ออีเป๋ออีเป๋อตาแดงมันอยู่ข้างล่างนี่อีเป๋อ
เฮ็ด หืม
อีเป๋อเขามาปล่อยไว้อยู่ข้างล่างนี่
เอ้ยเปิดก็มี
อีเป๋อก็มี
โอ้
อีเป๋อตาแดงเออ
เปิดตาแดง
อืม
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 ว่าไป
มันหนีจากเขาลงไปอยู่ข้างล่างนี่
โอ้
มันธรรมดา
อืม
ร้อยกว่าปีนี่
โอ้
อีเป๋อนี่
ปู่ฤาษีมาขอเลขกลาง
อืม
กลางนาครับพี่ซีครับผม ภูมิกลางนาให้มา
อืม
สองสี่
อืม
กับสองศูนย์ครับ
อืม
อืมนั่นแหละถูกสองศูนย์นั่นแหละ
โอ้หกสองศูนย์
สองศูนย์
ให้สามตัวครับ
อืม
สองสี่ศูนย์ แต่ว่าให้เป็นสองศูนย์กับ สองสี่ครับ เอฟ ซี ครับผมที่นี่ให้มาเป็นทั้งบนทั้งล่างครับ
อ่ะ อืม อืมอืม
พอไป
อ่ะ เอาพี่น้องเนาะ จะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ
สรุปจะเข้าคนครับเอฟ
อ่ะ
ซี ครับผมมา
เลยยอดเลย
ไม่ให้เว้าแล้วบาดนี้ว่าท่าน
อืม อ่ะ จะสรุปให้ครับผมนะ โอ้ อ่ะ อ่ะ
นะครับ เอฟ ซี ครับผม แต่ว่าตัว เน้นคือสองศูนย์กับสองสี่นะครับเด้อื
อืม อ ม
เลขสามตัวมีสองสี่ศูนย์ห้องตาเด็กหันกับสอง
อืม
สองศูนย์สี่ศูนย์สองสี่แหละครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
ครับผม อ่ะ
ตรงหัวตรงนี้
อ่ะพี่น้องเนาะภูมิผีตาแหด ภูมิหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้โชคได้มานำกันครับผม